ผมก้องสยามมาฮอดแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ งานมันแก้วบรบือเฮานะครับ <laughs> บักหล่าจะขี่บ่
จะขี่ เฮ้ย
เอาลองเบิ่งเอา แหม บัดนี้
ขึ้นได้บ่
ขึ้นได้บ่
น่ะ เราจับอยู่น่ะ เราจับอยู่น่ะ นั่นน่ะ เราจับอยู่น่ะ เร็ว
เอ็ด ดันดากเนี่ย ดันดากน้องเนี่ย เออ โอ้ เชื่องๆ เลยนะครับ ทีมงานข้าวเหนียวก้องสยามมาแล้วนะครับ
เป็นผู้ประสบความสำเร็จ เป็นกำลังสำคัญของ
24 25 26 นะครับ งานมันแก้วบรบือเฮา
สำเร็จ งานที่ดี
สองนิ้ว
<laughs>
ของทางพี่ข้าวเหนียวกับกล้องนะครับ
น่าจะได้จะเป็นตาซังนะแก
ข้าวเหนียวมาด้วยนะครับ ตัวบุญครับ ครับผม ตัวบอ
ข้าวเหนียวของกล้อง
ครับ
เพิ่นเอาก็ลงมาติละนี่
ผมก็เพิ่งมาฮอดคือกันนะครับ ตอนนี้ก้องสยามนะครับ
สยาม
งานบรบือ